คนส่วนใหญ่จะไปคิดว่าภพใหม่นั้นต้องร่างกายตาย แล้วไปได้ร่างกายใหม่ ก็ถูกแต่ถูกไม่หมด เพราะภพคือสถานที่เกิดของจิตหรือวิญญาณ ซึ่งวิญญาณนั้นไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุ รูปเวทนาสัญญาสังขาร โยมนั่งอยู่เนี่ยร่างกายก้อนกายมหาภูตธาตุสี่ที่นั่งอยู่นี่เรียกว่ารูป แต่ขณะที่นั่งอยู่นี่ก็เดี๋ยวคิดไปนั่นคิดไปนี่ การคิดนั้นคือภพ ในพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว เจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภพเกิดตลอดเวลา จิตรับรู้อารมณ์นั้นเป็นภพ ถ้ารับรู้ต่อไปนานๆไม่ยอมปล่อย เรียกว่าชาติ หรือการเกิด หรือเมล็ดพืชงอกเป็นต้นแล้ว เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา ชื่อว่ามีกรรมหรือมีภพ เมล็ดพืชงอกขึ้นมา เรียกว่าเป็นชาติหรือการเกิด หรือการได้อัตภาพแล้ว นี่ให้เข้าใจอย่างนี้ นี่คือการเข้าใจกรรมอย่างถูกต้องตรงจริงๆ ตามสัจจะของตถาคตอรหันตสัม